าต่อกันเนาะหลังจากเขาเปลี่ยนจีบหลอกวีว่าแกนเป็นคัดไว้เนาะเขาเปลี่ยนไปได้เนาะตัวน,นั้นรู้ว่ายัางยังยังยังใส่งานบอดได้เนาะยังใส่งานใส่ได้เนาะแต่ว่ามันเสียงดังเนาะวันนี้เขาสิมาเปลี่ยนลูกปืนต่อเนาะลูกปืนนี่เนาะรวมแหงนะลูกปืนภายในเนาะสองงงนี่เลยเนาะ เปลี่ยนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งภายในเนาะว้าเละแห้งดีเละขนาดเลยฟังนี่เห็นเต๊กกว่าอันนี้คืออันนี้ต้องล่างเนาะเพราะว่าสะอาดอย่างขนาดแล้วเนาะอย่างสีประกอบใหม่เนาะสีล่างเพราะว่าสะอาดก่อนเนาะ ลากแล้วก็ทำความสะอาดเปลี่ยนรถปืนบันนี้ประกอบเครื่องขึ้นเนาะ <c oughs> นี่อ่าแมนรถรถบอด้าเนาะเป็นเป็นรถจีนเนาะเนาะสภาพภายในกันเลพยพอสมควรเนาะเพราะว่ารถบอกมีตะขี่อย่างเดียวบอคอยหักษาประเภทน้ำมันเครื่องเนาะบ้มันเปลี่ยนเนาะมีตะขี่อย่างเดียวสภาพภายในคือตามซีนเลยเนาะ <c oughs> ้าว่ามันกะมันกระทจนบอรถจีนเนาะ คนคือกันเนาะเครื่องเครื่องเครืองเนาะจีนกันเนาะแต่ว่าการใช้งานขึ้นกับผูกใช้งานเนาะบริหาสาน้ำมันเครื่องเนาะบริหารเปลี่ยนเนาะมีตะขี้เยอะๆเนาะจนว่าเครื่องนอกเนาะนี่เนาะโอเคเนาะห้าสิมาทำความสะอาดลากแข่งมาพบกันอีกเทอร์หนึ่งเนาะ